จิ๊กซอว์เรามาเรียนรู้ เงินเหรียญเงินใบหรือธนบัตร เดี๋ยวทีนี้ครูจะถามอันนี้เหรียญกี่บาท
1 บาท
1 บาทเห็นไม่มีเลข1อันนี้เหรียญกี่บาท
2 บาท
2 บาทมีเลข2เหรียญกี่บาท
5 บาท
5 บาทมีเลข5เหรียญกี่บาท
10 บาท
10 บาทมีเลข1กับเลข0อันนี้ธนบัตรหรือเงินใบ กี่บาทนี่เลข2กับเลข0
20
20เก่งมาก ไฟฟ้าคุณครูจะให้เรียนเกี่ยวกับ ธนบัตร แล้วก็เงินเหรียญนะคะอ้าวอันนี้เหรียญอะไรคะ
1 บาท
1 บาทจะมีเลข1เห็นไหมเลข1เหรียญ
2 บาท
2 บาทก็จะมีเลข2เหรียญ
5 บาท
5 บาทก็จะมีเลข
5
5เหรียญ
10
10 บาทก็จะมีเลข1กับเลข0อันนี้เป็นธนบัตรใบเท่าไหร่เนี่ย
10
เนี่ยเลข2กับเลข0เรียกว่า20 20เพราะมีเลข2กับเลข0เห็นไหม20 บาท ใบ20 บาทโอเคนะคะ โอเค